แล้วครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมแน Ananmoney ขอทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมแล้วก็มาเจออีกครั้งกับคุณกิฟต์นะครับผมวันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไรครับ
สวัสดีครับ ทุกคนเจอกันอีกแล้วครับ
จริงๆแล้วเราก็อัดวันเดียวนะครับ <laughs> แล้วก็ทำสองคลิปนะครับผมเพราะว่าช่วงเวลานี้ทั้งผมและคุณกิฟต์นั้นก็ต่างมีช่วงเวลาที่เป็นงานเป็นการนะครับผมแล้วก็เลยแบบใช้ช่วงเวลานี้อัดคลิปได้ไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม
ครับ
วันนี้ใช้อะไรบ้างครับคุณกิฟต์ <laughs> จะบอกวันนี้ไม่ได้สิคุณกิฟต์เราเพิ่งจ่ายกันเมื่อกี้นี่โอเคครับวันนี้ใช้อะไรบ้างครับคุณกิฟต์ครับ
อ๋อวันนี้เราจะมาดูคลิปที่แล้วผมบอกว่าจะมาสอนเกี่ยวกับดู กำลังซื้อคล้ายๆดูข้อมูลสำหรับ รายใหญ่รายย่อยรายกลางนะครับ
ครับผม
มันเป็น sub indicator ครับคือเป็นตัวช่วย indicator ทีนึง ชื่อ Smart MCDX ครับ
อืม อืมข้อดีของตัวนี้คืออะไรครับผม
เราจะดูได้ว่ารายใหญ่เขาเข้าซื้อตรงไหนครับพวกมีเงินก้อนเยอะๆครับ
อืม
ใช้ได้เกือบทุก time frame นะครับ
อ่าฮะ
แต่ ใช้ใน time frame ระยะยาวจะดีกว่าครับแนะนำให้ใช้4 ชั่วโมงขึ้นไปครับ
มันจะดีกว่านะครับผมผมถามคุณกิฟต์หน่อยครับผมการที่เรารู้ว่ามีวาฬหรือคนที่มีกำลังซื้อเข้ามาซื้อเนี่ยเราจะมีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นกับตัวเราครับ
เราจะซื้อตามเขาได้ครับ
มีหลายคนบอกว่าการซื้อตามวาฬนั้นก็ไม่ใช่เป็นเรื่องดีคุณกิฟต์คิดเห็นยังไงครับ
แต่ผมว่ามันเป็นเรื่องดี
อืมเพราะอะไรครับผม
เพราะว่าถ้าวานลุกเราก็ลุกไงครับ
เออเราแต่สิ่ง
วันเข้าเราก็เข้าวันลุกเราก็ลุกจะได้แบบดูแพ้จ่ายรอบวงอะไรอย่างเงี้ยครับไอ้คำนี้
แต่สิ่งนี้ต้องระมัดระวังเสมอนะครับ
ท้าทายรอบวงผมพูดผิดครับดูท้าทายรอบวง
สิ่งนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับผมว่าสำหรับใครที่เข้าไปโดยดูวาฬแต่ไม่ได้ออกเพราะดูวาฬเนี่ยมีสิทธิ์ล่วงได้นะครับผม
มีสิทธิ์หลุดตัวได้นะครับแบบบูชาครับ
ก็ระมัดระวังตรงส่วนนี้ด้วยนะครับผมเราเตือนด้วยความหวังดีนะครับผมเพราะมันแค่
จะแก้ปัญหาติดดอยได้เลยครับ
อืม สำหรับติดดอยคนที่ไม่เข้าใจศัพท์นี้แปลว่าอะไรครับคุณกิฟต์ครับ
ก็คือ แบบ ยังไงอ่ะก็คือ อยู่ในที่ที่มีคนอยู่อะครับแบบเขาขายกันแล้วคุณไม่ขายอะไรเงี้ยครับ
อืมกะถือไว้ยาวๆเพื่อความร่ำรวยในอนาคตนั่นเองนะครับผม
ใช่ ครับคือเขาขายกันหมด กันหมดตลาดกันแล้วพวกคุณก็ยังเก็บไว้อยู่ครับทำให้คุณติดดอย
ครับผมแล้วก็มองในความเป็นจริงคุณกิฟต์โฆษณาออกครับผม
โทษครับ
เราใช้ของฟรีนะครับผมเพราะเราคิดว่าเราทำให้ทุกคนฟรีเนี่ยเราก็เลย <laughs> เราก็ไม่ได้เสียตังค์นะครับผมซึ่งผมคิดว่าแบบฟรีมันเพียงพอแล้วนะครับผม
ใช่ครับ
อ่าฮะ เรามาดูกันดีกว่าครับผม indicator ที่เราใช้มีอะไรบ้างนะครับตัวย้ำอีกทีครับ
indicator หลักผมเลือกเป็นของลุงฉลงเวอร์ชันล่าสุดครับเวอร์ชัน3
เวอร์ชัน3นะครับ cdc action zone
CDC Zone ครับ
คุณกิฟต์รบกวนเข้าไปสู่ indicator ทีครับ
ได้ครับพิมพ์คำว่า CDC ครับ
ช่วงนี้ผมกับคุณกิฟต์นอนน้อยพอๆกันเลยนะครับผมก็กราฟมันเหวี่ยงนะครับ
นี่ครับ CDC เวอร์ชัน3มีเวอร์ชัน2เวอร์ชัน3ใช้เวอร์ชัน3ครับอัปเดตล่าสุด
ครับผมก็กดใช้ได้เลยนะครับผม
ได้ครับเราจะได้อันนี้ แล้วก็ ตั้งค่า default ครับผมไม่ได้แก้อะไร
ถ้าเราเส้นเราไม่เห็นเราสามารถปรับเส้นให้มันหนาขึ้นได้นะครับผม
ได้ครับแล้วก็ใช้ time frame day นะครับ1 วัน
รูปแบบการดูยังไงครับคุณกิฟต์ครับช่วยอธิบายให้พวกเราดูหน่อยครับ
แล้วก็ต่อไปก็ Smart MCDX นะครับ ก็พิมพ์คำว่า MCDX ได้เลย นี่ครับอันแรกเลยครับ
SmartMoney นะครับผม MCDX นะครับผมกดเข้าไปได้เลยครับ
นี่ แล้วตัวต่อไปอันที่3การพลาดครับผมจะใช้ RSI 14 ครับ
RSI 14 นะครับผม 14 ตั้งยังไงครับผมทำให้พวกเราดูนิดนึงครับ
RSI 14 แล้วก็ SMA 14 ครับใช้ตัดเส้นรายใจครับ
ครับรบกวนเปิดให้ดูหน่อยครับ
ก็พิมพ์คำว่า RSI ลงไปครับอันแรกเลยครับ
อ่าฮะ
Relative Strength Index Update กดไปครับ
ครับผมกดเข้าไปครับผม
อันนี้ขึ้นมาใช้เป็นค่า default เลยครับ ค่าเริ่มต้นนะครับค่าพื้นฐาน
อืมโอเคครับผมคุณกิฟต์ครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเราดูกันยังไงครับผมเมื่อเรามี3 indicator อยู่ในตัวแล้วครับ
อันแรกเราต้องดู indicator หลักก่อนนะครับ cdc action zone ครับ เราดู ทุกคนน่าจะใช้เป็นนะครับสำหรับมือเก่าครับ
แต่ถ้าเป็นมือใหม่ก็อาจจะสับสนนิดหน่อยนะครับผมมันจะมีจุดให้เราเข้าซื้อนะครับผม
ใช่อันนี้เวอร์ชันล่าสุดจะมีจุดซื้อจุดขายด้วยครับแล้วก็มีสี แต่ผมชอบอันเก่ามากกว่านะสีเขาชัดกว่า ตาผมมาสีแหละ
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับคุณกิฟต์ครับคนเรามักจะมีข้อบกพร่องบ้างครับเป็นธรรมดาครับ
ดูขาขึ้นนะครับขาขึ้นก็จะมี สีก็จะมีอยู่1 2 3 4 สีครับ มีแดงแดงก็คือขาลงครับ
ครับผม
ก็ น้ำเงินก็จุดกลับตัวครับผมเรียกสีน้ำเงินว่าจุดกลับตัวขาขึ้นครับ
อือฮึ
แล้วก็มีสีเขียวเป็นขาขึ้นตัวชัวร์
ครับ ครับผม
แล้วก็มีสีเหลืองครับ ใช่ไหมสีเหลืองหรือสีส้ม
ใช่ครับสีเหลืองครับผม
แล้วอันนี้สีอะไรอ่ะ
สีส้มครับ
เออ สีเหลืองเป็นสัญญาณเตือนจุดกลับตัวขาลงครับแต่ยังไม่แน่นอน
ครับผม
แล้วก็สีส้มเป็นสัญญาณเตือนที่แน่ค่อนข้างแน่นอนว่ามันจะเป็นสีแดงในแท่งต่อไป
เดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะเข้าใจผิดว่าที่ผมหัวเราะนี่ไม่ใช่ว่าผมไอ้นี่นะครับผมคุณกิฟต์กับผมเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานนะครับผมการเรื่องพวกนี้เราไม่ได้ซีเรียสนะครับ
ใช่ครับ แล้วมันก็จะมีจุดเข้าซื้อแล้วก็จุดขายด้วยครับนี่ครับเป็นจุดอยู่ใต้แท่งเทียนนะครับ
ถ้าเราเห็นจุดอย่างนี้เราควรจะเข้าไปซื้อเลยไหมครับหรือว่าเราควรจะดูอะไรเพิ่มเติมครับคุณกิฟต์ครับ
ดู sub indicator สองตัวข้างล่างดังต่อไปนี้ครับ
อ่าฮะเราดูกันนะครับ
นี่ก็คือ Smart MA
ครับผม
ที่ผมบอกว่ารายใหญ่จะเข้าซื้อให้ดูตามสีได้เลยครับแดงเหลืองเขียวสีเขียวคือคนที่จะติดดอยอะครับที่เขาไม่ยอมขายหรือขายไม่ทัน
อือฮึ อือฮึหรือเขา
สีเหลืองคือตลาดวิ่งแบบ คือรายย่อยเขาซื้อกันนะครับ
ครับผม
ทำกำไรพวกทำกำไรระยะสั้นบ้างหรือว่าเข้าซื้อเก็งกำไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
มันจะแบบทำให้ตลาดวิ่งขึ้นวิ่งลงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สีแดงคือเขาซื้อหนักๆกันนะครับคนเขาซื้อหนักๆ
อืม
ครับ ก็มันจะมี0 ถึง 20ใช่ไหมครับ ถ้ามากกว่า5ถ้าสีแดงมากกว่า5ให้เข้าซื้อได้เลยครับ
เราสามารถเข้าซื้อได้เลยนะครับผมในช่วงเวลานั้นแต่ในที่สุดนะฮะเราไม่ใช่นี่ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะครับเพราะว่าเครื่องมือที่มันออกมาออกแบบเราให้เราดูเนี่ย
ก็
เราสามารถใช้เป็นเครื่องมือเท่านั้นนะครับผมความแม่นยำของมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นที่เราสามารถที่จะฝากชีวิตไว้ทั้งชีวิตกับ เครื่องมือได้นะครับผม
ใช่ครับ ก็ให้ดูครับ ให้ดูว่าCDC ตัดกันเป็นจุดสีเขียวหรือยัง ตัดกันแล้วเป็นจุดสีเขียว MCDX
แป๊บนึงนะครับคุณกิฟต์ครับผมกำลังวงแป๊บนึงนะครับอันนี้นะครับผมอันบนนะครับ
เป็น
CDC นะครับโอเคครับผมแล้วก็MCDX ครับ
อันนี้เกินห้าเกินห้าเนี่ยอันเนี้ย
เกิน5นะครับผมคุณกิฟต์ชี้แป๊บนึงครับคุณกิฟต์ชี้แป๊บนึงครับผมกำลังวงหนึ่งครับโอเคครับ
เกินห้า
ครับผม
แล้วข้างล่างให้ตัดกันหรือยังถ้าตัดกันแล้วมันจะเป็นจุด confirm ครับ
เนี่ยนะครับผม
ยังไม่ตัดเขาตัดมาแล้วสัญญาณ RSI จะเร็วกว่าเสมอครับ
เมื่อเราเห็นสัญญาณ RSI นะครับผมเราก็สามารถดูแล้วก็เปรียบเทียบกันนะครับผมจนเราเห็นสัญญาณเข้าซื้อได้นะครับผม
สัญญาณเข้าซื้อปุ๊บอันนี้ชัวร์ครับก็เป็นเล่นหนึ่งไม้ครับยาวๆหนึ่งใช้ time frame 1วันครับถือยาวๆเลยครับ ถือประมาณกี่วันนะครับเดี๋ยวผมวัดช่วงวันที่ให้ดูครับ ปึ๊บ ถือประมาณ40วันได้ครับถึงจะขาย
อืม แล้วคุณล่ะ
43วันครับถือประมาณเดือนหนึ่งครับคุณได้กำไรกี่จุดครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ คุณได้กำไรประมาณ เอาแท่งแล้วกันนะเข้ากลางแท่งครับ
ได้ครับผม
มาขายแถวนี้ครับ คุณได้กำไร 35% อีกครับ
ทุกคนต้องเข้าใจนิดนึงนะครับผมว่าไอ้กำไรคำว่า 35% 10% 5%เนี่ย มันเป็นกำไรที่เยอะมากๆนะครับผมในการเทรดนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วมันทำได้เยอะกว่านั้น เซอร์ต้องบอกนะครับ
เทรดแบบระบบ spot มานะครับถ้าใครเทรดแบบ margin หรือ future จะได้เยอะกว่านี้หน่อย
ครับผม เราพยายามบอกเสมอนะครับว่า
ครับ future ราคาต่อคูณ
ครับผม
ครับ
คุณคิดว่าไงนะครับผม
ก็ผมสอนเข้าแล้วผมลืมสอนออกครับเวลาออกก็นี่ครับ ดู ดูตรงนี้ครับถ้าสมมติมันขึ้นมาแล้วมันแบบเป็นจุด อยู่ใต้เนี่ยใต้เส้นสองเส้นเนี่ย
เนี่ยนะครับผมกำลังวงให้ดูอยู่นะครับเนี่ยนะครับ
ก็ ครับ
เดี๋ยวคุณกิฟ <laughs> คุณกิฟครับคุณกิฟโอเคครับผม
เป็นจุดสีแดงอยู่ใต้เส้นสองเส้นครับ
ครับผม
แล้วก็กราฟตัวแท่งเทียนเป็นสีแดงครับ
เป็นสีแดงนะครับผม
ตัว MCDX ต่ำกว่า10ก็ขายได้ครับ
ตามกระสิบก็เริ่มขายได้แล้วนะครับผมซึ่งผมกำลังวงให้คุณดูอยู่นะครับนี่นะครับ
ก็ที่จริง RSI บอกว่าให้ขายแถวๆนี้ได้แล้วครับเป็นจุดสูงสุดครับ
นะครับผมเราดู RSI เปรียบเทียบได้นะครับผมแต่ผมเชื่อเสมอนะว่า
ครับ ได้ตัดกันแน่นอนครับ
อ๋อครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับกระดึบวงไปก่อน
แต่ว่าสัญญาณยังไม่ confirm เท่าไหร่ครับมาสัญญาณมา confirm จริงๆน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับสัญญาณ confirm ตรงนี้ RSI ครับเขาบอกให้เราขายแถวๆนี้จะได้ราคาดี
ผมเชื่อเสมอนะครับผมว่า
ขายถ้าเรา มาขายแท่งนี้เราจะขายไปเยอะเหมือนกันครับได้
อืม
28%ประมาณ
อืม
เนี่ยที่เหลือ 25%เราจะไม่ได้เยอะครับเราต้องขายแถวๆนี้ครับ
อืม
เนี่ย 35%
มีหลายคนถามว่าเราต้องเข้าไปดูบ่อยไหมผมเชื่อว่าคุณเข้าไปดูวันละครั้งก็เพียงพอสำหรับการดูกราฟนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปดูแบบทุกๆชั่วโมงนะมันไม่ใช่เรื่องที่ทำให้คุณสุขภาพจิตดีนะครับผม
ไม่ใช่ครับคือเราจะเข้าไปดูบ่อยแค่ไหนคือเราต้องถามตัวเองว่าเราจะเล่น time frame ไหนครับ
อย่างที่คุณกิฟบอกนะครับผมอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจนะครับ
ถ้าเราจะ คือเราจะเล่น time frame ไหนเราต้องดูด้วยว่าตัวเองอยากถือครองนานเท่าไหร่ครับ
อืม
อย่างส่วนใหญ่ผมก็เล่น1 ชั่วโมง4 ชั่วโมงนะครับบางทีก็เล่น15 นาที5 นาทีอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ระดับพวกเราก็เล่นประมาณเนี้ยครับผมง่อยๆนะ
แต่ว่า1 นาทีกับ3 นาทีไม่แนะนำให้ครับกราฟมันผันผวนมากสำหรับคริปโต
ครับผม
มันกราฟมันไม่คงที่มันวิเคราะห์ยากมาก
ก็จากที่
อาจจะ พลาดกันได้
เราได้ทำคำแนะนำทุกคนให้พอจะเข้าใจกันอยู่นะครับผมเชื่อว่าทุกคนนั้น
ใช่ครับ กราฟ1 นาทีถึง5 นาทีผมก็สอนไปในคลิปก่อนๆแล้ว
สามารถเข้าไปดูได้นะครับผมย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคลิปของคุณกิฟมาไว้ในตัวของ whitelist ตรง playlist นะครับผมที่สามารถเข้าไปดูได้ตลอดนะครับผม
ใช่ครับ
ก่อนที่เราจะจากกันไปคุณกิฟมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมกันไหมครับผม
มันก็ไม่มีกราฟไหนแม่น100%นะครับ ก็ต้องเทรดด้วยความระมัดระวังครับอย่าโลภครับ
สิ่งนี้สำคัญนะครับผมกับคุณกิฟนั้นก็ยังผ่านความโลภไม่ได้นะครับบางครั้งเวลาเราเห็นกำไรเยอะๆนะครับเราก็อยากจะได้กำไรบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา
อยากออก
เป็นเรื่องธรรมดา
เราอยากออก
เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมเชื่อว่า ทุกคนต้องผ่านจุดด่านนี้ให้ได้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนจะ มีประสบการณ์และฝีมือเพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับ
ใช่ครับกราฟถามว่ากราฟยังมีพลาดไหมนี่ครับตรงนี้มันยังมีพลาดเลย เห็นตรงนี้ไหมครับ นี่สีเขียวเขาบอกให้ซื้อแล้วแล้วอันนี้แบบถึง5แล้ว RSI เหมือนจะตัดกันครับแต่ไม่ตัดครับมันวิ่งอยู่อย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าใครเข้าซื้อตรงนี้ก็พลาดเลยนะครับ
ก็ถือว่าเจ็บหนักนะครับผมแต่ถ้าเป็น spot เราถือไว้ตั้งแต่ตอนจุดนี้แล้วก็ยังถือได้กำไรยาวๆอยู่นะครับผม
ติดตรงนี้ถือว่าติดดอยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นแถวนี้ครับ
อ่าฮะ ก็
ถ้าใครเล่นแบบ future margin นี่ก็โดนแบบก็หนักอยู่ครับ นะราคาไม่ค่อยขยับครับ RSI มันวิ่งมันไม่ทะลุขึ้นมาทีครับ
อืม ก็อย่างที่ผมกับคุณกิ๊ฟพูดนะครับผมอย่างน้อยๆสุดคือ
ใช่ ผมเลยดู RSI confirm ด้วยว่าตรงจุดนี้มันน่าซื้อหรือยังเนี่ยตรงเนี้ยไม่ได้ครับมัน ไม่ขึ้นมาสักทีอ่ะ
อืม
ก็เลยไม่เป็นจุดน่าซื้อ อย่างอันนี้สีน้ำเงินก็ยังไม่ทะลุขึ้นมาก็ยังไม่น่าซื้อครับ อ้าว
เอาหายไปแล้วครับคุณกิฟครับ
กลับมาครับ นี่ครับ อีกจุดนึงครับสีเขียวครับ นี่ถึง11เลยนะครับตรงเนี้ย9กว่าเกือบ11 อันนี้ก็เหมือนจะขึ้น
ครับผม
แต่ก็ไม่ขึ้นครับ
แต่ก็ไม่ขึ้นครับ ก็อย่างที่เราพูดนะครับผมว่ากราฟนั้นก็ไม่ได้แบบชัวร์100%นะครับผมแล้วก็อยากจะให้ทุกคนระมัดระวังนะครับ
เนี่ย ไปซื้อตรงเนี้ย สัญญาณหนึ่งบอกแล้วสัญญาณที่สองก็บอก แต่สัญญาณสามมัน ไม่วิ่งครับมันวิ่งตรงแล้วมันก็ตัดลงเลย ก็อาจจะพลาดได้หนึ่งไม้ครับติดดอยครับ
แล้วก็ยาวๆไปครับผม
ใช่
ยาวไปแบบไม่ได้ผลกลับมาเลยครับ
ใช่ครับก็ผมบอก ผมครับคุณป้อมบอกเสมอว่ามันไม่มีอะไร100%ครับ
นั่นนะครับผม ก็คือเราอยากจะให้เครื่องมือของท่านนะครับผมและเครื่องมือเยอะหลายๆตัวอาจจะงงๆนะครับแต่จริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือทุกตัวที่เราบอกนะ คุณสามารถเลือกในแบบที่คุณชอบนะผมจะใช้มันนะครับผมให้ชำนาญนะครับผมแล้วค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้และมีความสามารถเพียงพอนะครับผม
ใช่ครับก็ คลิปนี้ก็จบเลยนะครับคุณป้อม
คิดว่าต้องจบครับผมว่าเราทั้งสองคนเริ่มจะเบลอแล้ว
ใช่ครับเริ่มจะง่วงเหมือนกันนะครับ
ยังไงก็ตามนะครับผมฝากทุกคนนะครับผมว่าอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ subscribe กำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับผมเราจะทำคลิปดีๆออกมาตอนแบบ ออกมาในตอนด้วยนะครับผม
ครับผม
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ